สวัสดีครับพี่น้องปองไปนะครับมาอีกแล้วนะครับพี่น้องมื้อนี้สร้างอ่อนมาพอกันคือเก่าคือเดิมนะครับเพิ่มเติมคือได้แนวแซ่บๆนะครับพี่น้องมาฝากพี่ฝากน้องมื้อนี้ได้เป็นตำป่นจั๊กจั่นนะครับใส่บักม่วงแบบแซ่บๆเลยนะครับพี่น้องมื้อนี้อาหารตามฤดูกาลมามาครับพี่น้องมานี่มากินข้าวน้ำกันนะครับโอ้นะครับแซ่บๆเลยมามามาวันนี้ครับบ่เบาหลายใหญ่ห่างนะครับผักกับผักแก้มนะครับก็ได้เป็นผักกาดหินอ่าผักนอกแล้วก็ได้มาละมานำมีบักม่วงนะครับพี่น้องนี่โอ้เป็นตะกินสมพอดีพอดีมาพี่น้องมาลงมือกันเลยเลยดับบัดนี่โอ้ย ผมคือเป็นซีเสือจักหน่อยหนึ่ง นี่ครับพี่น้องจั๊กจั่นอาหารตามฤดูกาลครับพี่น้อง หืม หอม <coughs> ครัวแล้วก็มาตำปน อืม กับแกมละ ครั้งแรกของปีครับพี่น้อง หอมแดง แบบเป็นตัวบริตำก็มีครับ ไปซื้อเพิ่นมาไอ้ตัวละมันตัวละถุงละร้อยถุงละร้อยบาท มานับเบิ่งได้ประมาณร้อยสามสิบตัวเลยนะครับ ได้ผักหนอกผักหนอกบ้านเฮานะครับพี่น้องตัวนี้ มันจะใบหน่อยๆหรอก มันเป็นสะเอะบ่ สะเอะสะเอะอึกๆอยู่บัดนะ หอมแดง มื้อนี้ มื้อนี้แม่สวย ออกกะมาอ่า สองสองโมงสอง มีโอมาเท่าไหร่ครับ ขัวใส่เกลือเสือ ตอน <coughs> ตอนแรกว่าสิ ถ่ายเอาวิธีการตำให้เบิ่งนำ ที่นี่ ลืมกดถ่ายพี่น้อง ขอขออภัยพี่น้อง วิธีการตำก็เอาเอาตัวที่ขัวแล้วเนี่ยนะครับไปตำ ตำใส่บักม่วงใส่พริกป่น ใส่น้ำปลาร้าใส่ผงชูรสทำนั่นแหละครับ แล้วก็ซิมมัน พอดีแล้วก็ตักได้เลยครับ อืม หอมแดงเนี่ยขึ้นหลังละ อันนี้ยัง ยังหินอีกเหรอ ก็ป่นก็แจ่ว ครับ แซ่บแซ่บคัก ข้างแรกของปี หืม สะเออบ่เศร้าใช่ไหมเนี่ย หืม ขออภัยนะครับพี่น้อง เอามาต่อนะครับพี่น้องมาเนี่ยสะเอะเมื่อกี้เนี่ย กินน้ำไปจะเข้าหนึ่ง <laughs> เป็นแบบ เป็นแบบ ซี ไอ ไอ นะครับก็เลยกินยา เพราะกินยาแล้ว จากสะเอะสัมมาแล้ว หอมหอม เอามาขัวใส่เกลือแบบหอมเลย อร่อยสามสิบตัวหลายเติบนะครับ ตั้งแต่ก่อนเคยเคยไป เคยไปหาติดอยู่นะครับพี่น้องเนี่ย เฮ็ดบังเหรอเขาเรียกว่าบังหยังบังตังบ่เฮ็ดไปติด จะเข้าอยู่บ้านหมดแล้วครับ ติดจักจัน ติดแมงอี กินใจกับมะระเข้ากันดีตัวแล้วครับ เชื่ออย่างเดียว บ่มีไอ้ผักกระโดนนะพี่น้องเนาะ ไปซื้ออยู่ตลาดยังบ่มี หืม ได้จักจันมากกับสุดยอดแล้วพี่น้อง อยู่ระยองได้พี่น้องนะครับแต่ว่ามีจักจันกิน <coughs> อืม จำพอดีกินสมพี่น้องอืมผ้าเครื่อง คุยไอ้ เจ้าปลาแดก เดี๋ยวแจ็คชิปจะจัดอยู่ครับ อืม ตอนแรกก็ว่าสิไปถ่ายอยู่ไอ้ ข้างนอก ฝนส่งสิรินมา กลับมากลางเวทีทั้งใน พอกลางเวทีทั้งในแล้วแดดออกบานเลยครับ อืม ครับครับ อืม อืมคำใส่ครับ อืม อืมครับครับ โอ้โหนะครับก็อยากกล้าแขวในจักหน่อยนึงนะครับก็ขอโทษขออภัยพี่น้องนำนะครับเอากะเรียบร้อยไปนะครับพี่น้องมื้อนี้สำหรับเมนูแซ่บๆนะครับเมนูบ้านๆเลยเอามาฝากพี่ฝากน้องนะครับเป็นตำป่นจั๊กจั่นใส่บักม่วงสมๆพอดีนะครับกำลังแซ่บซ้ำนี้นะครับเป็นอาหารตามฤดูกาลสำหรับจั๊กจั่นเนาะพี่น้องเนาะนะครับมีปีละเทื่อนะครับอยู่ระยองนะพี่น้องนะครับแต่ว่ามีจั๊กจั่นกินซื้อเพิ่นดอกนะครับซื้อเพิ่นมาดอกนะครับบ่ได้บ่ได้หาเองดอกนะครับแต่ว่าก็บ่เป็นหยังแซ่บๆคือเก่าเนาะพี่น้องเนาะก็ขอขอบคุณนะครับพี่น้องที่ให้เกียรติติดตามรับชมนะครับด้วยดีเสมอมานะครับสำหรับคลิปนี้คือเก่าครับพี่น้องเบิ่งแล้วถ้ามักหรือว่าถูกใจก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมนำในเด้อนะครับพี่น้องนะครับผิดพลาดประการใดขอโทษขออภัยไว้ณที่นี้นะนำคือเก่าไว้เจอกันคลิปหน้าครับพี่น้องนะครับมารอติดตามชมว่าผมจะเอาเมนูอีหยังมาฝากพี่ฝากน้องอีกสำหรับมื้อนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ <laughs>